ไม่อยากผมร่วงสุดยอดสมุนไพร ที่รักษาเส้นผมเรานะคะ ปัญหาผมร่วงเป็นปัญหาที่ไม่มีใครอยากเป็นละค่ะ สุดยอดสมุนไพรที่รักษาผมร่วงนะคะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ผมร่วงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะคะ โดยสาเหตุหลักๆ ก็น่าจะเกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่ะ การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนต่างๆ การเลือกใช้ยารักษาโรคหรือเงื่อนไขทางการแพทย์อื่นๆ มันก็สามารถที่จะทำให้เกิดอาการผมร่วงได้ทุกคนค่ะ อาการผมร่วงก็สามารถที่จะเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก ผู้ใหญ่หรือคนแก่ ก็สามารถที่จะเกิดได้ตามปกติ แล้วทุกคนก็มักจะมีผมร่วงประมาณ100เส้นต่อวันเลยนะคะ ทำให้เรามีโอกาสที่จะหัวล้านได้ในที่สุด เมื่อเราตรวจพบว่าเรามีอาการดังกล่าว ก็ควรที่จะทำการรักษากันอย่างเร่งด่วน โดยการที่ไปพบแพทย์เพื่อที่ทำการรักษากันอย่างถูกต้องและก็ถูกวิธี แต่อย่างหนึ่งที่พี่ปลาบอกว่าปัญหาของเส้นผมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขาดหลุดร่วง ก็ถือเป็นปัญหาที่สามารถที่จะเกิดกันได้ทุกคนนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ การบำรุงรักษามันเกิดจากอะไรคะ ตอนนี้หลายคำถามนะคะที่ถามพี่ปลามาบอก พี่ปลาคะพี่ปลาคะ การใช้เคมีบนเส้นผมเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงหรือไม่คะ อยากจะตอบเลยนะคะว่า ผู้คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกัน อยากจะได้สีไหนผมตรงไหนก็จะย้อมกันเลยนะคะ รู้ไหมคะว่า ปัจจัยหลักที่ทำให้เราเนี่ยมีอาการผมขาดแล้วก็หลุดร่วงได้ง่าย มันเป็นเรื่องที่เกิดจากการที่เราใช้สารเคมีมากเกินไปค่ะ สารเคมีถ้าเรายิ่งปล่อยไว้นานเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเกิดหัวล้านก่อนวัยอันควรก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้เราลองมาดูสมุนไพรไทยกันดีคะ การเลือกใช้สมุนไพรไทย เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกันมากนะคะ โดยการที่เรามาดูซิว่าสมุนไพรตัวไหนเนี่ยที่จะมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลเส้นผม ขิงค่ะ ขิงเป็นอาหารที่สามารถจะไปนำหมัก ดองผัดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ และที่สำคัญนะคะเขามีสรรพคุณในการบำรุงเส้นผมของเรา ให้มีความแข็งแรงเป็นอย่างมากค่ะ การเลือกใช้ขิงมาเป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงเส้นผมพี่ปลาบอกเลยว่า เป็นทางเลือกที่ดีมากแล้วก็ราคาถูกไม่แพงเลยใช่ไหมคะ แถมยังให้ผลลัพธ์ดีมากยิ่งขึ้นไปอีก เชื่อไหมคะว่าขิงเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่ยอดเยี่ยมมากๆ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ การที่เราเลือกใช้ขิงมาเป็นส่วนหนึ่งในการบำรุงเส้นผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครมีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วง ผมบาง ก็สามารถที่จะนำดักสูตรดังกล่าวเนี่ยไปปรับใช้กันดูเลย บอกเลยนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำก็จะทำให้สุขภาพของเส้นผมเรากลับมาดูดี และมีความแข็งแรงได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ วันนี้พี่ปลาลองรวบรวมมาแล้วนะคะว่า การนำขิงที่เป็นสมุนไพรในบ้านเราเนี่ย ที่มีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพของเส้นผมเราเนี่ยมีสูตรอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ แล้วเรามาฟังกันเลยค่ะโอ้โหสมุนไพรขิงเนี่ยมีผลในเรื่องของการดูแลผมอย่างไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ โอ้โหเรามาดูกันเลยนะคะ สูตรสมุนไพรหมักผมที่ทำจากขิง พี่ปลาบอกเลยนะคะ ข้อที่1ถ้าใครมีผมร่วงมากๆ โอ้โห เราต้องใช้หมักผมด้วยขิงค่ะ ซึ่งเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายไม่ยากเลย แล้วทำไงล่ะคะพี่ปลา วิธีการหมักผมด้วยขิงนะคะ พี่ปลาบอกเลย อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องเลือก ขิงนะคะ แก่ขนาดไม่ต้องใหญ่มากค่ะสักหนึ่งแง่ง ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะล้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็นำขิงมาตำให้ละเอียด โดยครกหรืออุปกรณ์ที่เราเลือกมาใช้ก็ต้องล้างให้สะอาดเสียก่อน เมื่อเราตำขิงกันจนละเอียดแล้วนะคะ ก็นำไปห่อในผ้าขาวบางค่ะ จากนั้นเป็นไงคะทำให้เหมือนเป็นลูกประคบเลยค่ะ ที่เราไว้ใช้นวด เมื่อเราได้ลูกประคบแล้ว ก็ตั้งน้ำร้อนให้ร้อนจัด ใส่น้ำไม่ต้องมากนะคะ แล้วก็นำผ้าขาวบางอีกหนึ่งชิ้นมาขึงไว้ที่ปากหม้อ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงขนมข้าวเกรียบปากหม้อเลยค่ะ เห็นไหมคะทำง่ายๆ ถ้าใครไม่มีผ้าก็อาจจะใช้ซึ้งหรือหม้อนึ่งก็ได้ เมื่อน้ำเดือดแบบร้อนจัด แล้วก็นำลูกประคบมาใส่ให้ร้อน เราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ 5 นาที แล้วนำลูกประคบไปประคบบริเวณที่เรามีผมร่วง ผมบาง แต่เราก็ต้องระวังให้ดีสักนิดนึงนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะร้อนไป เช่น ควรใช้ประมาณ 2 ครั้ง ประคบครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้ยพี่ปลาว่าพอดีเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ เพียงเท่านี้ เราก็ได้สูตรการบำรุงเส้นผมจากขิงไปแล้วนะคะ ซึ่งช่วยลดอาการผมร่วง แต่อย่างหนึ่งที่พี่ปรางอยากจะบอกนะคะ อาการผมร่วงอาจเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันได้ เช่น การที่เราสระผมกลางคืน หรือสระผมก่อนนอน เป็นไงหลายคนกลับมาเหนื่อยๆก็สระผมเลยใช่ไหมคะ แล้วก็สระผมก่อนนอนเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ผมแห้งสนิท ไม่ได้เป่าให้ผมแห้ง แล้วเข้านอนเลยเพราะความเพลีย เชื่อไหมคะว่าอาจจะเกิดเชื้อราและเกิดการเหม็นอับขึ้นได้ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะคะของอาการผมร่วงที่อยากจะบอกเลยว่า มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดอะไรคะปฏิกิริยาแล้วผมก็จะร่วงออกมามากขึ้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่2เราลองใช้สูตรที่2กันเลยค่ะ อุ้ยสูตรที่2คืออะไรนะคะ สูตรนี้จะง่ายกว่าสูตรแรกอย่างมากเลยนะคะ ลองทำดูเลยค่ะ วิธีการหมักผมด้วยขิงสูตรที่2นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เราเลือกขิงขนาดที่ไม่ต้องใหญ่มากจนเกินไป เอาแค่ขนาดกำลังพอดีนะคะ จากนั้นก็นำขิงเนี่ยมาอิงไฟให้ร้อนพอประมาณค่ะ โดยความร้อนก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราสามารถที่จะจับแง่งขิงไว้ได้หรือเปล่านะคะ แล้วนำขิงที่ไปอิงกับไฟมาบดหรือตำให้ละเอียด จากนั้นก็มาทาทั่วบริเวณหนังศีรษะอ่ะพี่ปลาบอกเลยนะคะ เราต้องเน้นตรงบริเวณที่ผมร่วงเยอะๆผมบาง เพราะอะไรหรือพี่ปลาเอ้าก็เพราะว่าความร้อนที่เรานำขิงไปอิงไฟมา ทางที่หนังศีรษะนะคะ มันก็จะทำให้รูขุมขนของหนังศีรษะที่มันเนี่ยขยายตัวออก ทำให้มีสรรพคุณในการกระตุ้นการเกิดรากผมใหม่ได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญก็คือเขาสามารถที่จะช่วยสร้างรากผมและช่วยบำรุงเส้นผมของเราให้ดูดี และมีสุขภาพที่ดีอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญทำให้เส้นผมของเราไม่ขาดและหลุดร่วงได้ง่ายเลยนะคะ ตรงนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ ขิงมีประโยชน์มากมาย แต่เราต้องใช้อย่างถูกต้องนะคะ ที่สำคัญมากๆเลย ถ้าใครเนี่ยมีการผิดปกติบริเวณที่หนังศีรษะบ่อยๆนะคะ หรือว่าเกิดเป็นจุดดวงแล้วก็มีผมร่วงมากๆ อย่าลืมค่ะถึงตอนนั้น การใช้ขิงอาจจะไม่ได้ผลต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะเราต้องไปดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร เชื้อราหรือเปล่า หรือมีความผิดปกติที่รากผมไหม อย่าลืมค่ะ เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เราจะได้มีผมที่ดีซึ่งกันและกัน แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราฟังต่อเลยค่ะ โอ้โห ในเรื่องของผมร่วงเราจะใช้ขิง ซึ่งเป็นสมุนไพรที่หาง่าย แล้วก็บอกเลยทุกคนยอมรับเลยนะคะว่ามีประโยชน์มากมาย ทำอย่างไร ตามพี่ปลามาเลยค่ะ สูตรที่3นะคะ ก็ใช้ขิงผสมน้ำมันมะพร้าว สามารถรักษาการผมขาดหลุดร่วงได้เป็นอย่างดี นำขิงมาปอกเปลือกออกแล้วหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้แล้ว เราก็นำไปตำให้ละเอียด แล้วคั้นเอาแค่น้ำเท่านั้นนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำมันมะพร้าว คนจนให้เป็นเนื้อเดียวกัน โดยเมื่อเราคนกันจนได้ที่ดีแล้ว ก็นำมาหมักเส้นผมของเรา หมักไว้ประมาณเท่าไหร่คะ 30 นาทีแล้วก็ล้างออก โดยในวิตามินของขิงและน้ำมันมะพร้าว ก็จะมีสรรพคุณที่ดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะสามารถที่จะช่วยกระตุ้นให้เส้นผมของเราเนี่ยสามารถที่จะเกิดใหม่ได้เป็นอย่างดี ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะใช้สูตรไหนพี่ปลาบอกเลยนะคะ ลองใช้สูตรนี้เลยค่ะ จะช่วยลดอาการหลุดร่วงได้แต่อย่างหนึ่งที่บอกเลยนะคะ เราจะต้องเป็นไงคะ ดูแลผมของเราให้ดีด้วยค่ะ ปัญหาของอาการผมขาดหลุดร่วง อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราเองด้วยนะคะ ถ้าเรามีพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะทำให้เส้นผมของเราขาดและก็หลุดร่วง ไม่ว่าเราจะหมักบำรุงหรือเลือกสมุนไพรมาใช้มันก็จะไม่เกิดผลอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นถ้าอยากจะมีสุขภาพของเส้นผมที่ดี เราก็ต้องดูเส้นผมของเราเนี่ยให้ดีด้วยนะคะ ไม่ควรที่จะปล่อยให้เกิดความเสี่ยงจากฝีมือของเรามากเกินไป เพราะเส้นผมของเราถ้าหากมีสุขภาพที่ไม่ดีก็ย่อมทำให้บุคลิกของเราเสียไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะขิงเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของสรรพคุณของขิง นอกจากจะช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมแล้ว พี่ปลาบอกเลยนะคะ ทำให้สุขภาพของเราดีด้วย อย่างที่บอกเลย สามารถนำไปประกอบอาหารทั้งต้ม ผักแกง แล้วก็ทำได้แทบทั้งหมดเลยค่ะ เวลาเรารับประทานขิงเป็นประจำ ก็เป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านที่หากินได้ง่าย แถมยังมีประโยชน์มากมายนะคะ ขิงเป็นสุดยอดสมุนไพรในการหมักผมที่สามารถทำให้เส้นผมของเรามีสุขภาพดีได้ค่ะ 1. ขิงนะคะ ใช้รักษามะเร็ง เพราะมันจะมีสารที่ช่วยทำให้เซลล์มะเร็งตาย ทำให้รักษาอาการของโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่ 2 สามารถที่จะไล่โรคภัยต่างๆในร่างกายของเราได้นะคะ ข้อที่ 3 สามารถที่จะช่วยกระตุ้นเส้นผมงอกของเส้นผม แล้วก็ช่วยทำให้เส้นผมเรามีความแข็งแรงค่ะ ข้อที่ 4 ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของโลหิตบนหนังศีรษะ กำจัดเชื้อราบนศีรษะ รวมไปถึงแบคทีเรียต่างๆ ข้อที่ 5 สามารถที่จะทำให้เส้นผมของเราดูดีนะคะ ลดความมันบนหนังศีรษะ มีส่วนช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยฟื้นฟูได้ดีอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่า ถ้าเราเนี่ยจะรับประทานอาหารต่างๆเราก็ต้องรับประทานอาหารที่บำรุงเส้นผมของเราด้วยนะคะ สมุนไพรหลายตัวที่ช่วยทำให้เส้นผมของเราดีก็มีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ ดอกอัญชันค่ะ เราทานน้ำดอกอัญชันแต่ย้ำนะคะเหรียญมีสองด้านเสมอ เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ไม่ทานมากจนเกินไป ถึงตอนนี้แล้วนะคะ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ